ไก่บ้านนะผมนะไก่บ้านไก่นี่ นี่คือบรรยากาศครับอันนี้เปิดยี่สิบสี่นะ ของก็จะแน่นๆแบบนี้เพื่อนนี่ มีพวงไข่มี อ่ามีสะโพกมีทุกอย่างครับร้านนี้ มีไส้ไก่แล้วก็พวงไข่นะเพื่อนนะ นี่ครับผม ขาไก่มีแปดสิบบาท แล้วก็ยำขายำเก้าสิบบาท แล้วก็ร้อยหนึ่งตีนอ้วนๆเนอะขาไก่ตีน แล้วก็ตับมีแปดสิบบาท มีปลายปีกมีนะครับกระดูกอ่อนมี กระดูกอ่อนสามสามโลร้อย แล้วก็กึ๋นมีสี่สิบห้าบาทกึ๋นไก่หกสิบบาท แล้วก็หัวใจสี่สิบ ใน น่องมีครับผมเจ็ดสิบบาท ในบดมีอันนี้ไก่เป็นชิ้นๆ ปีกเต็มปีกเต็มมีนะเก้าสิบห้าบาท อันนี้ครับแบบนี้เลยครับผม นี่ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย ข้างในก็จะทำให้นะครับผมกำลังผลิตอยู่ไป ไปดูร้านไก่สดๆเลยมาใหม่ๆอันนี้ไก่อะไรไก่บ้านเหรอ
นี่ไก่ออก
ไก่อ่อนอืมไก่อ่อน
เอาไปย่าง
เอาไปย่างอ๋อไก่มันจะ ย่างเนื้อกรอบๆเลย ไก่อ่อนครับผม แบบนี้เลยครับผม
พี่ทำ
อันนี้เป็ด แล้วก็เศษอกมีเจ็ดสิบบาทอันนี้ นี่คือราคาครับผมนะ ตามนี้เลยนั้นเพื่อนนะ พามาชมอัปเดตนะครับผม เยอะๆครับผม ก็ไก่มีทุกวันครับเปิดอันนี้เปิดยี่สิบสี่นะเพื่อนนะ นี่ครับเจนแอนเปรมเปิดยี่หน่อยนี่ร้อยหนึ่งก็ใหญ่ๆเลย โอ้ยคุณสวย สวัสดีครับเจ๊จ้า นี่นะครับมาชมได้เลยนะเจนแอนเปรมครับผมอยู่ที่ตลาดไท ครับผม ใหญ่ที่สุดเลยนะเจ๊อาเป็ดไทยตัวละร้อยนี่อันนี้ร้อยหนึ่ง อันนี้ขาไก่ ขาไก่เก้าสิบบาทเนี่ย โครงท้ายแปดสามสิบบาทโครงตัวเต็ม โลละยี่สิบห้าบาทนะ ขายำมีสี่สิบ ถุงละแก่ผ่าแปดสิบห้าบาทนะ เครื่องในนี่หกสิบห้าบาท อันนั้นตัด ตับติดหัวใจนะครับผมก็แปดสิบห้าบาท ก็ราคาตามนี้ครับมีทุกตัวนะ ไปไปดูฝั่งนี้มั่งครับผมไป อันนี้รังไข่เจ็ดสิบบาท ก็ นี่เข้ามาได้เลย มีแบบแบบแช่แข็งแบบนี้แหละ เป็นตัวตัวมีแบบบดก็มีนะ มีเลือดมีอะไรเนี่ยเอาไปทำลาบเป็ด นี่จ้ะ โอเคครับผมก็มาได้เลยนะ เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเพื่อนรัตนากล่องก็มีนะ ร้อยหนึ่งอันนี้เป็นพวงไข่เนาะ เป็นพวงไข่นะครับผมก็มีเนื้อมีบดเนื้อบดก็มี อันนี้สามสิบบาทเนาะไม่ต้องใส่ถุง ทำเป็นแพ็คเป็นกล่องแบบนี้ อันนี้โครงไก่ยี่สิบห้าบาท